ถ้าคุณเป็นกบที่อยู่ในกะลาเนี่ย คุณก็จะเห็นแต่กะลา ผมซึ่งหมายถึงตัวอาจารย์เองนะคะ ที่เป็นได้ทุกๆแบบ เป็นนกก็ได้ เป็นปลาก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ จะเอาเรื่องท้องฟ้าเนี่ยมาเล่าให้คุณฟัง คุณจะเข้าใจไหม ในเมื่อคุณเห็นแต่กะลา คำพูดนี้มันสะเทือนเข้าไปในหัวใจเลย แต่ฟังแล้วมันก็ตระหนักได้ว่าเราเนี่ยควรที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองได้แล้ว ออกมาเจอโลกในมุมมองใหม่ๆ แนวคิดหลายๆแบบที่มันมีอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย ออกมาศึกษา มันจะช่วยให้เราทำความเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้น โลกของเราอ่ะ มันก็จะ กว้างขึ้น เวลาคนมาพูดมาอธิบายอะไรกับเราเนี่ย เราก็จะทำความเข้าใจแนวคิดของคนเหล่านั้นเนี่ยได้มากขึ้น แล้วมันก็สามารถนำมาเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเราได้